ข่าวข่าวเรื่องราวของคดีแตงโมเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราสนใจนะคะ
ค่ะ ใช่
ดาราก็ติดตามเหมือนกันค่ะล่าสุดน้องขวัญ อุษามณีนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ดูไทยรัฐทีวีติดตามตลอดนะคะแล้วเธอก็ไม่ได้ติดตามอย่างเดียวค่ะล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ได้ร่วมส่งกำลังใจส่งข้อความนะคะไปให้พี่สนธินะคะคุณสนธิ
ค่ะ
ลิ้มทองกุลแล้วก็อาจารย์ปานเทพนะคะกลุ่มกลุ่มแกนนำที่สนับสนุนให้มีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะเมื่อวานนี้นะคะสาวขวัญออกงานอีเวนต์ค่ะเธอให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะตัวเธอเองนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามแล้วก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการตายของพี่แตงโมเขารุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเล่นละคร
ค่ะ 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 เบญจาคีตาความรัก
รุ่นรุ่น ใช่นะคะแต่ว่า
ตอนนั้นขวัญก็น่าจะติดตามแตงโมอยู่ไม่ได้เล่นด้วยกันหรอก
ถูกต้องถูกต้องนะคะแต่ว่าเรียกพี่แตงโมเนี่ยแหละค่ะนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกภาคส่วนค่ะเธอก็เข้าใจนะว่าเวลาเธอมาแสดงความเห็นเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องมีแบบว่าคนคิดต่างไม่พอใจแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมให้กระบวนการทางกฎหมายนะคะก็พิสูจน์ความจริงดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่โมเป็นคนสาธารณะอะค่ะ แล้วการไปของพี่โมเรามีการที่แคลงใจหลายอย่าง มันก็เป็นเรื่องปกติที่ เอ่อ ทุกฝ่ายสามารถมาเป็นกรณีศึกษาหรือว่ามาหาผลเอ่อสรุปได้ว่าในกรณีของพี่โมเกิดจากสาเหตุไหนกันแน่ค่ะ สมมติฐานแรกอะค่ะที่บอกว่าพี่โมเดินไปเข้าห้องน้ำข้างหลังเรือ มันเป็นสิ่งที่มันเชื่อไม่ได้อะค่ะ ใช่คือสมมติฐานแรกอะมันก็มันก็ขวัญตัวขวัญเองก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว ผู้ชายจะยืนปัสสาวะตรงนั้นยังไม่มีทางเลยใครจะมาดึงของสงวนของเราออกมาโชว์ทะเลอทะล่าอย่างนี้หรอ มันผิดวิสัยของมนุษย์น่ะ มันไม่ใช่ว่าคนเมาคำว่ามนุษย์มันไม่มีใครทำ มันคือของสงวนค่ะ เราจะไม่เอาออกมาข้างนอกสู่สาธารณชนค่ะ มันเป็นไปไม่ได้
มาคุณผู้ชมเขาติดตามจริงๆนะคะก็เป็นความเห็นของทางฝั่งน้องขวัญนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเอาคุณผู้ชมมาต่อกันที่อิงฟ้ากันบ้าง
อืม
อิงฟ้าเนี่ยในฐานะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์อิงฟ้าก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่มีผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราเนี่ยนะคะอาสาจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ
อืม
ซึ่งอิงฟ้าบอกว่าเอาจริงๆ ตอนแรกเป็นห่วงน้องๆในเรื่องของความปลอดภัยนะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยการจำลองเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนที่มีกระแสโจมตีบอสณวัฒน์นะ มีการเหน็บไง อนุญาตให้นางงามจากเวทีมิสแกรนด์ร่วมจำลองเหตุการณ์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเกาะกระแสสิ
อืม
ส่วนตัวอิงฟ้ามองว่าสิ่งที่บอสทำนี่นะ หวังจะช่วยหาความจริงมากกว่าค่ะ ในฐานะที่พี่แตงโมเองก็เคยเป็นแฟนคลับเวทีมิสแกรนด์และอิงฟ้าเองนะคะก็บอกว่ายืนยันนะคะไอ้เรื่องจำลองเหตุการณ์ต่างๆ ตามที่บอสพูดเนี่ยคืออิงฟ้าเองเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ได้ออกตัวเนี่ยเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นคุณผู้ชมอ่านอกจากเรื่องแตงโมผ่านไปมาต่อกันที่โหมดดราม่ากันบ้าง
อา อ๋อ อืม
สาวอิงฟ้าเกิดแล้วเกิดอีกนะโดยเฉพาะเรื่องตาหอยแครง
ค่ะ เออ
ตาสองชั้นของเธอทำอยู่ที่ตาเธอแต่มันอาจจะไปหนักอยู่ที่ตาคนอื่นเหมือนกัน คืออิงฟ้าบอกว่าโดนบูลลี่
เอ็นดู
บอกว่าเป็นตาหอยแครงบ้างล่ะ ตาปูดบ้างล่ะ ประเด็นนี้มันกลับมาอีกครั้งจากภาพหนังในหนังเรื่องวิมานหนามนะ
ใช่
ตอนนี้มันกำลังฉายอยู่ในแอปพลิเคชันใช่ไหมล่ะ สาวอิงฟ้าก็นำแสดงนำกลับมาอีกรอบค่ะบอกว่าโดนอีกแล้วเอาจริงๆก็ไม่น้อย
ใช่ มันกลับมาอีกรอบ อืม
เพราะว่านั่นคือการรับบทบาทในหนังและในหนังเนี่ยเอาจริงๆหน้าก็หน้าสดร้องไห้ทั้งเรื่องตามก็ต้องบวมบ้างอะไรบ้าง
จริง
อยากให้คนดูโฟกัสที่ฝีมือการแสดงมากกว่าค่ะ แล้วชีก็ฟาดกลับแบบจึ้งๆด้วยนะ บอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะบูลลี่ว่าเป็นตาหอยแครงก็ไม่ใช่หอยแครงโลละสามสิบนะคะ แต่เป็นหอยแครงโลละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะ
เออ โอ้ ว้าว
ไม่น้อยไม่น้อย แต่ว่า จริง ๆ หนูก็ ก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นนะ เพราะว่าเออเพราะว่าจริง ๆ มันก็สมบทบาทของหมูแล้วแหละ ถ้ามันมันไม่เป็นแบบนั้นคนก็คงจะติดภาพความเป็นอิงฟ้าเนาะความเป็นอิงฟ้ามันก็คือนางงาม ส่วนคนที่ชื่นชอบมันก็เยอะ ใช่ ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ หนูขอแค่คนชอบการแสดงหนูก็พอแล้ว มันอาจจะเป็นหอยแครงที่ไม่ใช่โลละสามสิบอะแม่ แต่มันคู่ละร้อยห้าสิบล้าน
คู่ละร้อยห้าสิบล้าน
จะเอาอะไรไปสู้แจ็คกะลีนสามโลร้อยฮะ
เลิศ ค่ะ อา เหรอ ตายแล้ว
แซวแซวแซวแต่เอาจริงๆดวงตาคู่นี้ต่อให้คนบูลลี่เนี่ยก็เป็นตาที่เขาใช้ทำมาหากินแล้วเรียกเงินเรียกทรัพย์ให้เขาตลอด
ราคาขนาดนั้นเลยเหรอคะเออเขาสวยเนาะ ค่ะ อันนะ เออ